สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Gold Series ใหม่ ฉลอง ห้าสิบ ปีทอง Isuzu
เพราะอัตราคนเกิดน้อยเนี่ยมันมีปัญหาตามมาแน่นอน เช่นหนึ่งประชากรวัยแรงงานก็จะน้อยลงใช่ไหมครับฉะนั้นคนที่อยู่ในวัยทำงานที่จะทำรายได้ที่จะสร้างสังคมต่างๆนานาก็จะน้อยลง
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้เกิดปัญหาว่าใครจะดูแลเลี้ยงดูคนที่อายุมากกว่า ประการที่สองก็คือถ้ามีลูกน้อยเนี่ยลูกจะเสียคน พ่อแม่ก็จะตามใจ ที่เมืองจีนเขาเรียกเป็นลูกคนเดียวเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้ชายเนี่ยถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็แน่นอนทันสมัยหน่อยก็จะบอกว่าผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้เขาเรียกว่าเป็นพระเจ้าประจำบ้านเลย
เป็นฮ่องเต้น้อย
ฮ่องเต้น้อยเลย
เด็กคนนั้นจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของทุกคนในบ้าน แล้วเด็กคนนั้นเนี่ยจะเป็นเป็นอยู่ในฐานะของผู้รับมากกว่าผู้ให้ เพราะเขาไม่มีพี่น้องที่จะต้องแบ่งปัน ทุกสิ่งทุกอย่างผู้ใหญ่ระดมให้เขาเขารับอย่างเดียว คราวนี้เด็กกลุ่มนี้ก็จะไม่ได้เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้คนอื่นนะฮะก็ถ้าเด็กคนนั้นไม่ได้พัฒนาเรื่องวุฒิภาวะหรือคุณธรรม ก็จะเป็นคนที่เอาแต่ใจและเห็นแก่ตัว
ผมเห็นมาด้วยตาเลยนะมีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนจีนมีลูกชายคนเดียวลูกคนนี้นี่น่ากลัวมากเลยคือถ้าเป็นลูกเรานี่นะต้องจัดการเลยอะ
<laughs> หลังมือเลย
หลังมือเลยนี่คือปัญหาใหญ่มากที่เกิดขึ้นแต่ว่าอีกด้านหนึ่งอย่างสิงคโปร์เนี่ยเขามีปัญหาประชากรน้อยเขาก็กลัวอย่างนี้แหละกลัวว่าอีกหน่อยเนี่ยประชากรอายุรุ่นใหม่น้อยจะทำอย่างไรรัฐบาลก็เลยจัด Love Boat ไปทุกวันเย็นวันศุกร์กับเย็นวันเสาร์นะเป็นเรือเหมือนคงจะดูจากในหนังมั้งครับในเรื่อง Love Boat เคยดูใช่ไหมครับของอเมริกาเนี่ยรัฐบาลก็เลยสปอนเซอร์ความรักอย่างเป็นทางการสปอนเซอร์เลยจดหมายถึงคุณถ้าคุณวินรัตน์เรียนอยู่ปีสี่ปีห้าหรือจบแล้วเพิ่งทำงานใหม่จะมีจดหมายเชิญมาเลยวันศุกร์นี้เย็นนี้ขอเชิญไปร่วมงานปาร์ตี้โรแมนติกปาร์ตี้ลงเรือฟรีทุกอย่างฟรีหมดขอให้แต่งตัวสวยที่สุดหล่อที่สุดมาร่วมงานด้วยก็ไปเจอกันรู้เลยนะนี่นี่ยี่สิบอายุยี่สิบเก้าจบนิติศาสตร์นี่หนุ่มนี้จบวิทยาศาสตร์อายุสามสิบเอ็ดยังไม่แต่งงานตอนนี้มีรายได้เท่านี้ทำงานอย่างนี้อ่ะคนนี้ควรจะบอกคนนี้มั้งอ่ะคุณจัดมุมนี้นะให้เขาคุยกันเจอกัน <laughs> Love Boat นี่ก็จะมีหลายสิบคู่ต่อครั้งแต่ว่าผู้ชายสิงคโปร์พี่สิงคโปร์นี่คุณวินรัตน์ก็อาจจะเห็นว่าค่อนข้างจะไม่อยากแต่งตัวไม่อยากจะหล่อไม่อยากสวยใส่แว่นตาหนาเตอะนะครับผู้หญิงก็ไม่ยอมไปแต่งหน้าแต่งตาอะไรทั้งสิ้นก็เป็นอย่างนี้แหละล้มเหลวครับโครงการนี้ปรากฏว่าไม่มีคู่ไหนแต่งงานกันเลยก็ไปกินของฟรีของรัฐบาล นี่คือปัญหาแต่ว่ารัฐบาลเขาห่วงเขาก็ต้องจัดทำอย่างนี้ฉะนั้นจดหมายถึงบ้านคุณจัด ปาร์ตี้จัด Love Boat ก็ไม่ได้แปลว่าจะประสบความสำเร็จ
ความรักออกแบบไม่ได้ต่อให้มาเจอกันมันก็ไม่ใช่ว่าจะปิ้งปังกันเสมอไป
ครับ
หรือว่าบางประเทศเนี่ยเขาก็จะใช้วิธี
ครับ
เอาภาษีมาหลอกล่อ ลดหย่อนภาษีได้
อืม
แบบในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยประเทศฝรั่งเศสมีลูกคนที่หนึ่งเขาให้ สองพัน ยูโรคนที่สองให้ สี่พัน นะคนที่สามเนี่ยเขาให้หมื่นหนึ่งคือเขามองว่าการการมีลูกเนี่ย ถือว่า เป็นการลงทุนทางสังคมเป็นทุนมนุษย์ เป็น human capital เพื่อจะรองรับ สังคมในอนาคตที่จะมีผู้สูงอายุมากขึ้น
ที่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าประชากรอายุต่ำกว่า สิบห้า ลดลงมากนะคะจนบางโรงเรียนบางมหาวิทยาลัยเนี่ย
อืม ครับ
ตอนนี้เกิดภาวะโรงเรียนเนี่ยเยอะเกินไปสำหรับเด็กนะคะ ทางรัฐบาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลกลางเอง หรือว่าจะเป็นรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีอะไรออกมานะคะ อย่างเช่นว่าที่เมืองยามัตสุรินะคะ เสนอเงินค่ะสำหรับคุณแม่ที่มีลูกคนที่สาม ให้เงินไปเลย หนึ่งล้านเยน
ครับ
ตกอยู่ที่ประมาณ สามแสน บาทนอกจากนี้ก็ยังมีกฎหมายด้วยนะคะ ที่จะให้เพิ่มเงินสงเคราะห์แก่คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกก็คือให้เยอะขึ้นสัดส่วนที่มันอาจจะมีอยู่แล้วแหละทุกประเทศก็ให้เยอะขึ้น
อืม
แต่ก็ไม่ค่อยสำเร็จเหมือนกันค่ะ พูดพูดมา เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนญี่ปุ่นนะคะ ก็มองว่าการแต่งงานกันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกต่อไปในชีวิต
อืม
อยากอยู่กับพ่อแม่อยากอยู่กับเพื่อน และยิ่งมีลูกเนี่ยมันกลายเป็นภาระ
อืม
ไม่เหมือนแถวประเทศแบบสแกนดิเนเวียแบบนั้นเนี่ยเขาจะมีกฎหมายเลยนะคะ ที่ว่าลาคลอดลูกเนี่ยคือเขาไม่ได้ใช้คำว่าคลอดลูกแล้ว คือลาไปเลี้ยงลูก ลาได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ใช่ ก็มีกติกาเท่ากันละตอนนี้ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยลาคลอดลาเลี้ยงลูกได้เท่าๆกันแต่ว่าแน่นอนทุกครอบครัวก็ต้องพยายามที่จะสานความรักโดยเฉพาะ ในชีวิตประจำวันไม่ใช่เพียงแค่วันวาเลนไทน์ปีละหนนะครับ เขาบอกว่าจงเลื่อมใสศรัทธาในความรัก ทุกปัญหามีทางออกครับ
หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะคะ หวังว่า
ใช่ครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับคุณมีนารักกับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พระพุทธเจ้าเองถึงแม้จะตรัสว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ แต่พระองค์ก็ไม่ได้ตรัสแค่นี้นะ พระองค์ตรัสต่อไปว่าถ้ารักเป็นก็เป็นสุข ถ้าคุณจะเลือกสามี อย่ามองแค่ความเป็นสามีของเขา ต้องมองให้เห็นความเป็นพ่อ เช่นเดียวกันผู้ชายที่จะเลือกผู้หญิง แทนที่จะมองเห็นแต่ความเป็นภรรยาในตัวเธอ ก็ต้องมองให้เห็นความเป็นแม่ในตัวเธอ เพราะว่าความรักนั้นมันจะทำให้เรารู้สึก อิ่มอกอิ่มใจ โลดโผน พึงพอใจชั่วครั้งชั่วคราว พอผ่านช่วงโปรโมชั่นไปแล้วนี่ ความสุขเชิงเนื้อหนังมันจะลดลง จากนั้นเราจะอยู่กันด้วยคุณค่าแท้ คู่แต่งงานทุกคู่ จะต้องพัฒนาชีวิตคู่ของตัวเองขึ้นไปหนึ่งคือเป็นคู่รักก่อน สองเป็นคู่สร้างคู่สมคือคู่แต่งงานสามคู่แห่งอุดมคติวันไหนก็ตามที่น้ำผึ้งไม่หวาน ก็อยู่กันด้วยสติปัญญาอยู่กันด้วยความเคารพซึ่งกันและกันอยู่กันด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นมิตรที่ปรึกษาประคับประคองกันไปจนกระทั่งว่าตายจากกันไปด้วยความสุขของคนทั้งสองคน
Bless you and bless me. Bless the bees and the birds. I've got to be near you every night, every day. I couldn't be happy any other.